พารากราฟที่หนึ่งการเปิดตัวเครื่องบินรบลับของไทยครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในระดับภูมิภาคอาเซียนเพราะไม่เคยมีสัญญาณหรือข่าวหลุดใดๆมาก่อนทำให้ทั้งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและประชาชนทั่วไปต่างจับตามองว่าเครื่องบินลำนี้คือโครงการอะไร มีพื้นฐานจากประเทศใดและพัฒนาในลักษณะความร่วมมือแบบลับระดับรัฐต่อรัฐหรือเป็นเทคโนโลยีไทยแท้ที่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ ความล้ำสมัยที่ถูกเปิดเผยออกมาทีละส่วนเช่นระบบเรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ระบบตรวจจับความร้อนแบบอัจฉริยะปีกออกแบบพิเศษลดการตรวจจับเอ เรดาร์ทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารระดับขั้นสูงด้วยตัวเองหรือไม่ ซึ่งหากเป็นจริงจะถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยสามารถยกระดับแสนยานุภาพขึ้นสู่แนวหน้าในอาเซียนอย่างชัดเจน ทั้งนี้ยังมีข้อมูลว่าเครื่องบินลำนี้ผ่านการทดสอบลับมานานหลายปีก่อนจะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้พารากราฟที่สองเครื่องบินรบลับของไทยลำนี้ถูกออกแบบโดยมุ่งเน้นการรบในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการสกัดกั้นเป้าหมายความเร็วสูงหรือภารกิจลาดตระเวนเชิงลึกทำให้มันมีบท หาท่อหลากหลายกว่ารุ่นที่กองทัพไทยมีอยู่ในปัจจุบันระบบควบคุมการบินเป็นระบบดิจิทัลสมบูรณ์แบบใช้ เอ ไอ ในการประเมินสถานการณ์ต่อสู้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยนักบินตัดสินใจได้เร็วขึ้นและแม่นยำกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองแบบใหม่ที่สามารถหลอกเรดาร์ศัตรูด้วยสัญญาณปลอมหลายชั้นพร้อมระบบเป้าลวงความร้อนที่ยิงออกเป็นรูปแบบพิเศษเพื่อรับมือกับจรวดนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูง ทำให้เครื่องบินมีอัตราการรอดชีวิตสูงแม้ในพื้นที่ที่มีการป้องกันแน่นหนาการออกแบบตัวเครื่องยังมีการใช้วัสดุน้ำหนักเบารุ่นพิเศษเพิ่มมอทั้งความคล่องตัวและระยะเวลาในการบินโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้งจึงช่วยยกระดับศักยภาพการปฏิบัติการทางอากาศของไทยให้สูงขึ้นอย่างชัดเจนพารากราฟที่สามหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เครื่องบินรบลำนี้กลายเป็นที่จับตาคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีขีดความสามารถเหนือกว่าเครื่องบินรบลำอื่นในภูมิภาคระบบเรดาร์นี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายในระยะไกลรวมทั้งสามารถประเมินความเร็วและทิศทางได้อย่างแม่นยำทำให้การยิงอาวุธระยะไกลมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นอย่างมาก อีกทั้งเรดาร์ระบบนี้ยังมีโห มดลับสำหรับลดการปล่อยสัญญาณเพื่อให้ศัตรูไม่สามารถตรวจจับกลับได้ง่ายหมายความว่าในภารกิจเจาะพื้นที่ป้องกันของฝ่ายตรงข้ามเครื่องบินลำนี้จะสามารถเดินทางเข้าไปโดยถูกตรวจจับได้ยากกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นๆในอาเซียนนอกจากนี้มีรายงานว่าเรดาร์ดังกล่าวพัฒนาร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีจากสหรัฐและยุโรปทำให้มีความแม่นยำสูงขึ้นกว่าระบบเดิมที่ไทยใช้งานอยู่หลายระดับซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญของไทยในการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศแบบก้าวกระโดดพารากราฟที่สี่ในด้านการเคลื่อนที่เครื่องบินรบลับลำนี้ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทิร์น โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ประหยัดพลังงานกว่าเครื่องยนต์ทั่วไปส่งผลให้มันสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้เป็นเวลานานโดยไม่ทำให้ระบบร้อนจัดจนเกินไป จุดนี้เองทำให้เครื่องบินลำนี้มีความได้เปรียบทั้งในด้านการไล่ตามเป้าหมายความเร็วสูงและการหลบหลีกการโจมตีจากศัตรูด้วยโครงสร้างปีกทรงพิเศษที่รองรับแรงดันอากาศขณะทำความเร็วสูง เครื่องบินสามารถพลิกตัวและเปลี่ยนทิศได้อย่างรวดเร็วโดยไม่สูญเสียความเสถียรนักบินยังได้รับการสนับสนุนจากระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติที่ช่วยปรับมุมปีกตามความเร็วและสภาพอากาศ ทำให้การควบคุมง่ายขึ้นแม้ในภารกิจไล่ล่าเป้าหมายที่มีความคล่องตัวสูง เทคโนโลยีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความประหลาดใจเพราะไม่เคยมีข้อมูลว่าไทยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีระดับนี้มาก่อนทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความร่วมมือเชิงลับระหว่างไทยกับประเทศมหาอำนาจด้านการบินพารากราฟที่ห้าด้านระบบอาวุธเครื่องบินรบลับของไทยได้รับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลกว่าระบบที่ไทยเคยมีอยู่ โดยมีทั้งขีปนาวุธระยะกลางแบบใช้เรดาร์นำวิถีและขีปนาวุธระยะสั้นความคล่องตัวสูงที่สามารถหมุนเป้าได้แม้ไอณมุมที่ยากต่อการเล็งนอกจากนี้ยังมีระบบติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูงสำหรับทำลายเป้าหมายยุทธศาสตร์เช่นฐานเรดาร์ศูนย์บัญชาการหรือยานเกราะหนักการผสมผสานของอาวุธเหล่านี้ทำให้เครื่องบินลำนี้รองรับได้ทั้งภารกิจโจมตีเชิงรุกและการป้องกันตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบจุดที่ทำให้นักวิเคราะห์ต่างประเทศให้ความสนใจคือการที่ไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีหัวรบนำวิถีแบบปรับเส้นทางได้เองในอากาศซึ่งปกติจะจำกัดสำหรับประเทศในกลุ่มอุตสาหกรรมทางทหารขั้นสูงเท่านั้นหากเป็นความจริงจะหมายความว่าศักยภาพของกองทัพอากาศไทยก้าวขึ้นอยู่ในระดับแนวหน้าอย่างแท้จริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสร้างความเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจทางการทหารของภูมิภาคพารากราฟที่หกระบบป้องกันตัวเองของเครื่องบินลำนี้ยังจัดว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเพราะใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับสัญญาณคุกคามจากจรวดนำวิถีและเรดาร์ของศัตรูแบบเรียลไทม์เมื่อ เอ ไอ วิเคราะห์พบว่าจรวดกำลังติดตามตัวเครื่องระบบจะทำการตอบโต้โดยอัตโนมัติเช่นปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ปล่อยแผ่นสะท้อนสัญญาณหรือยิงเป้าลวงความร้อนรูปแบบพิเศษออกมาพร้อมกันหลายจุดเพื่อสับสนจรวดระบบนี้ ถูกออกแบบให้ทำงานอย่างรวดเร็วแม้ในสถานการณ์ที่นักบินกำลังหลบหลีกการโจมตีอย่างรุนแรงจุดที่ทำให้ระบบนี้โดดเด่นคือสามารถเรียนรู้และปรับรูปแบบการป้องกันจากข้อมูลการโจมตีครั้งก่อนๆได้เองทำให้ประสิทธิภาพยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งบินยิ่งเก่งถือเป็นการผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ากับงานด้านยุทโธปกรณ์อย่างเต็มรูปแบบซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับประเทศผู้พัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานน้ำสมัยเช่นสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้การที่ไทยมีระบบแบบนี้จึงถูกมองว่าเป็นก้าวกระโดดที่เหนือความคาดหมาย พารากราฟที่เจ็ดห้องนักบินค่ะ องค์เครื่องบินรบลับลำนี้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสะดวกต่อการใช้งานของนักบินไทยพร้อมระบบแสดงผลแบบโฮโลกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศาซึ่งนักบินสามารถมองเห็นสภาพสนามรบทั้งหมดจากหน้าจอแบบรอบทิศทางไม่จำเป็นต้องหันศีรษะมากเหมือนเครื่องบินรุ่นก่อนๆหน้าจอสามารถแบ่งโหมดได้หลายแบบเช่นมุมมองเรดาร์มุมมองความร้อนมุมมองแผนที่สามมิติหรือสภาพอากาศทำให้นักบินสามารถประเมินสถานการณ์ได้ในทันทีอีกทั้งยังมีระบบควบคุมด้วยการสั่งงานด้วยเสียงเพิ่มความคล่องตัวและช่วยลดภาระการใช้มือในช่วงที่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันภาย ในห้องนักบินยังติดตั้งเบาะแบบลดแรงกระแทกเพื่อช่วยรองรับการเร่งความเร็วระดับสูงโดยไม่กระทบต่อสมรรถภาพของนักบินทั้งหมดนี้ทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นมิตรต่อนักบินมากกว่าเครื่องบินทุกรุ่นที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบันและสะท้อนว่าไทยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติการอย่างสูงสุดพารากราฟที่ แปด ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาในช่วงแถลงการยังบอกว่าเครื่องบินลำนี้สามารถปฏิบัติการร่วมกับโดรนรบหลายลำได้พร้อมกันผ่านระบบควบคุมแบบนักบินหนึ่งคนควบคุมหลายอากาศยานระบบนี้ทำให้เครื่องบินรบลับของไทยกลายเป็น เห็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่สามารถส่งคำสั่งให้โดรนเข้าตีล่วงหน้าเข้าสอดแนมหรือทำลายระบบป้องกันภาคพื้นดินของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่ตัวเครื่องจะเข้าโจมตีจริงเทคโนโลยีนี้เรียกว่าลอยอวิงเมนหรือปีกคู่ใจที่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐออสเตรเลียและจีนกำลังพัฒนาเช่นกันการที่ไทยประกาศว่าระบบนี้ถูกติดตั้งในเครื่องบินลำใหม่ทำให้หลายประเทศในอาเซียนจับตาอย่างหนักเพราะนี่หมายความว่าไทยสามารถนำยุทธวิธีแบบใหม่มาใช้ก่อนใครในภูมิภาคซึ่งจะเปลี่ยนรูปแบบการรบทางอากาศให้มีประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นสูงกว่าที่เคยเอ เป็นมาอย่างมากพารากราฟที่ เก้า แม้ข้อมูลบางส่วนยังถูกปิดเป็นความลับแต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยนั้นก็เพียงพอให้เห็นว่าไทยกำลังก้าวสู่ระดับใหม่ของการพัฒนาเทคโนโลยีการบินทางทหารไม่ว่าจะเป็นวัสดุพิเศษที่ลดการตรวจจับการผสานระบบ เอ ไอ ขั้นสูงหรือความสามารถในการประสานงานกับเครื่องบินรบและโดรนแบบหลายระดับทั้งหมดนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศเริ่มตีความว่าไทยอาจได้รับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีลับจากชาติพันธมิตรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดีลการทหารที่ไม่เคยประกาศต่อสาธารณะความเป็นไปได้นี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องหันกลับมา ทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเองเพราะศักยภาพใหม่ของไทยอาจส่งผลต่อดุลกำลังทางอากาศในภูมิภาคโดยตรงนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าการเปิดตัวครั้งนี้เป็นสัญญาณว่าไทยพร้อมจะยกระดับการวิจัยด้านการบินอย่างจริงจังในอนาคตเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาวโดยพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศมากขึ้นพารากราฟที่ สิบ การเปิดตัวเครื่องบินรบลับของไทยครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขยายกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังมีผลเชิงสัญลักษณ์ต่อภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีระหว่างประเทศเป็นการประกาศว่าไทยมีศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงทั้งด้านวิศวกรรมการบิน การวิเคราะห์ภัยคุกคามยุคใหม่และการสร้างระบบอาวุธที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ซึ่งเป็นเทรนด์สำคัญของสงครามอนาคตนักวิเคราะห์เชื่อว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะช่วยดึงดูดการลงทุนด้านเทคโนโลยี ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการบินและเพิ่มบทบาทของไทยในฐานะศูนย์กลางด้านความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนแม้หลายรายละเอียดของเครื่องบินรบลำนี้ยังคงถูกปิดเป็นความลับแต่เพียงเท่าที่เปิดเผยออกมาก็เพียงพอจะทำให้โลกจับตาดูไทยอย่างใกล้ชิดนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยก้าวขึ้นสู่ประเทศผู้ครองเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในภูมิภาคและกำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมดุลทางอากาศของอาเซียนในอนาคต